สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอิ้น Tutaphafan มากาแฟบ้านสวนเนี่ยจ้ะเด้อ อายเอาน้ำมาฮืออัน โกมะม่วงออกดอก ดอกหลายหลาย มา เพื่อนๆก็มีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ วันสดชื่นสดใสอากาศดีขนาด ผู้เลยมีเวลาก็มากินกาแฟนำกันค่ะ <coughs> เป็นไอ้ตุ๊กตานั่งตากแดดกินโยเกิร์ตอยู่นำพุ่น <coughs> บรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะเนาะ อากาศดีกาแฟหอมๆก็ชื่นใจขนาดเลย คนเว้าก็เสียงโคโคบๆก็เป็นไข้ไอ <coughs> เบิ่งยะอายย่างหดน้ำเบิ่งไก่ย่างตามเป็นพวนเป็นคังเป็นแถวเลยค่ะทางหลัง ไปแต่อยากหัว <coughs> อากาศดีดีค่ะ สุดยอดเลย Vogeltje. Heel veel hoor. เบิ่งพากันเป็นไข้ยังบ่มีผู้เซาเด้อค่ะ <coughs> แต่แฟนเอิ้นไอน้อยลงไอ้ Tutaphafan ยังไอ ไอเยอะ เสลดเยอะ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็คือเพื่อนๆมีแต่ความสุข กับการมาดื่มกินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan อยู่บ้านสวนเด้อจ้า บรรยากาศบ้านๆงามๆ มีความสุขตามสไตล์ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ก็โชคดีกันทุกบ้านทุกคน แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ